สวัสดีครับ อยู่กับช่อง RCE studio วันนี้ผมจะไปตัดผมนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้สอบปลายภาคแล้วแล้วก็ปิดเทอมครับ แล้วก็ดีมากนะครับที่ไปตัดผมนะ จะได้แบบ เพราะว่าตรงเนี้ยข้างๆมันผมอะยาวมากเลยนะครับ มีข้างๆยาวเลยนะครับ ไม่ได้ตัดมาเป็นสองเดือนนะครับ ไม่รู้ตั้งแต่ปีใหม่หลัง ตั้งแต่หลังปีใหม่ก่อนปีใหม่ครับยังไม่ได้ตัดเลยนะครับ ผมก็ค่อนข้างยาวเลยข้ามปีเลยนะครับ ก็จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันเลยครับเราก็มาแวะร้านกาแฟนะครับ นี่ครับศิลปะนะครับ ก่อนไปตัดผมนะครับ ซื้อน้ำส้มนะครับกับ เอ่อโกโก้นะครับหนึ่งหนึ่งแก้วนะ ก่อนไปตัดผมนะครับ นี่บรรยากาศนะครับครับผมนี่ครับโกโก้กับไอ้นี่ครับอเมริกาโน่น้ำส้มนะครับ ตอนนี้ก็ไปตัดผมมาแล้วนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแต่ขอโทษนะที่ไม่ได้ถ่ายนะครับ ก็ดูคร่าวๆนะครับ ว่าผมตัดผมนะครับ ว่าทรงเป็นยังไงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ข้างๆก็เป็นอย่างนี้ครับข้างข้างๆแล้วก็แล้วก็ข้างๆนะครับ แล้วก็ด้านด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับผมด้านหลังนะครับประมาณนี้ครับด้านหลัง ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามด้วย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ